กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนจ้า มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพี่น้องจ้า พาพี่พาน้องมากินเฝอลาวจ้า ทางไทยเขาเอิ้นก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้อง มาจ้า มากินนำข่อย สวบเลยพี่น้องเอ้ย ตกแลงมาหิวข้าวพอดี ก๋วยเตี๋ยวเหลือถ้วยสองถ้วยจัดไปเลยพี่น้องเอ้ย จุกๆ แซ่บๆ ไปโลด กินแซ่บกินนัวพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ บ่มีไผมาสู้ข่อยดอกเรื่องกินนะพี่น้องเอ้ย นี่เรื่องกินเป็นใหญ่พี่น้อง กินข้าวกับแจ่วก็แซ่บแซ่บเด้อข่อยช่วงนี้ จักเป็นอีหยัง ช่วงนี้ช่วงสิอ้วนติเด้พี่น้อง กินกับหยังก็แซ่บแท้แซ่บว่า นี่ล่ะ ออนซอนหลายพุ้นนะ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากกินเฝอลาวมาเด้อพี่น้องเด้อ มาซื้อเฝอลาวนำสาวพิมเด้อพี่น้องเด้อ คนขายก็คนลาวคักๆ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ สูตรก็สูตรบ้านเฮาเลยพี่น้อง เฝอแท้ๆ อยู่ในขอนแก่นเฮานี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ทางนอกพี้เด้อพี่น้อง บ่ได้อยู่ในเมืองขอนแก่นเด้อพี่น้อง ว่าเขาเขียนใส่บอกว่าตัวเมืองอยู่ แต่ว่าอยู่ทางนอกๆ พี้แหละพี่น้อง หมู่บ้านนี่ก็ถามว่าเจริญบ่ มันก็ส่ำกันกับบ้านข่อยเลยพี่น้อง ก็บ่ได้อีหยังมากมาย ก็คืออยู่ได้แบบว่าคล้ายๆ กันเลยแหมพี่น้อง บ้านเมืองคือกันปั๊บ ในซอยนี่ค่ะ บ่คือแต่อย่างเดียวละพี่น้อง อยู่นี่มันเว้าเป็นโพด มันบ่คือปานใดพี่น้อง ติพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแซ่บปานใดก็ว่าบ่แซ่บ จักสิเฮ็ดจั่งใดให้มันถูกใจคนพี่น้องเอ้ย อุกอั่งเอาหลายข่อยก็ได้ อีนั่นเฮ็ดบ่แซ่บ อีนี่เฮ็ดบ่แซ่บพุ้นน่ะ จักแม่นอีหยังพี่น้อง ข่อยมาอยู่นี่บ่แม่นข่อยต้องเว้าพื้นเด้อพี่น้อง โพดโพพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยากเว้าพื้นเพิ่นดอก แต่แม่นอีหยังศัตรูหลายแท้ๆ พี่น้องเอ้ย หาเงินเก่งก็ผิดพี่น้องเอ้ย มีคำใช้ก็ผิดพี่น้องเอ้ย แต่แม่นเมื่อยหายข่อยก็ได้ อุกอั่งขนาดเลย นี่ล่ะพี่น้อง แม่ข่อยก็เลยมาบอกว่า โอ้ย อย่าไปซ่าความคนลูกเอ้ย ตั้งใจ ตั้งมกตั้งใจหาเงินหาคำพี่น้อง ถ้าเฮาบ่หาเฮาก็บ่ได้กินพี่น้อง อย่าไปสนคำเว้าเขา คำเว้าของคนน่ะมันเฮ็ดให้เฮาหั่นจนจอก แต่ว่ามันก็บีบบังคับคนเฮาบ่ได้ดอกพี่น้อง ข่อยขายของข่อย ข่อยก็ได้ขายซุมื้อ มื้อละถ้วยสองถ้วย มื้อละสามถ้วยสี่ถ้วย ข่อยก็เอา ข่อยบ่ได้ซีเรียสปานนั้นเนาะพี่น้อง จ้ะ นี่จ้ะ หาไปพี่น้อง หาไปสู้ไป ชีวิตเฮายังเป็นคนนี่ล่ะ ผู้อยู่หาอยู่หากิน ผู้ไปก็ไปสะดวกสบาย คือพ่อข่อยนะ สำบายแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เวลาลาวก็ไปเนาะ นี่ล่ะคนผู้อยู่คือเฮา ถืกหมู่ตอกย้ำซุมื้อ สิทุกข์สิยากหมู่ก็ว่าให้ หาเงินบ่มีหมู่ก็ว่าให้ ลำบากอีหลีเด้พี่น้อง อีหลี อดทนอีหลีเด้ ต้องอดต้องทนอีหลี มาอยู่นำลูกนำผัวนี่บ่แม่นธรรมดา